รางวัลที่สอง สองพัน บาท แล้วก็รางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาท จะมีรางวัลชมเชยอีกรางวัล
ที่จะ ได้เป็นการ น้อมรำลึก
เพราะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นก็ไปแถลงข่าว
สบายผืนน้อยที่พี่น้องประชาชน สวมใส่ในการ
ของการจัดงานแล้วก็กิจกรรมไฮไลท์ต่างๆที่น่าสนใจในงานวิจิตรแพร
ทำให้เป็น ผ้า ที่มีคุณที่ชุมชนที่มีอยู่มากมาย ตลอดจน หรือเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของกายนถึงวันพฤหัสที่เจ็ดพฤศจิกายนแล้ว เรายังมีต่อด้วยจิตวิญญาณของเราพี่น้องที่เป็นเกษตรกรจะนำมาและภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่จะสอดคล้องอยู่ในที่วิถีชีวิตกวด เรื่องของการประกวดธิดาแพ
สื่อมวลชนที่เคารพรักครับ สำหรับงานวิจิตรแพรวามอบหมายให้ดำเนินการ ก็คือในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันแรกของงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหม ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นตลอดไป
ครับสำหรับจุดขายปีนี้เราเน้นไปที่ เรื่องของผ้าแพรวาที่ ที่ราคาเรียกว่าถูกกว่า ในโอกาสอื่นๆ
อ่าไทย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  โอ้โหสุดยอดเลย เกียร์เกียร์เก้าหนึ่ง เกียร์เก้าหนึ่ง